เป็นไรลุง
ปวดหัวเลย เวฟร้อยคาบูเป็นไรไม่รู้สตาร์ทติดแต่เดินเบาไม่ได้ เดินเบาก็ดับป้าเพื่อนๆเราไปดูเลยว่ามันเป็นอะไร สวัสดีครับ วันนี้พบกับแดงเมืองฉอดอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับรถรุ่นนี้ครับ เวฟร้อยคาบูรุ่นเก่านะครับ อาการรถคันนี้นะครับคือสตาร์ทติดยากครับ เดินเบาไม่ได้ครับเดินเบาดับ เวลาบิดคันเร่งแล้วมันมีอาการสะดุดด้วยครับคันนี้ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆมาฟังเสียงรถดูนะครับ เวลาสตาร์ทต้องเอามือปิดตรงนี้นะครับไม่งั้นสตาร์ทไม่ติดนะครับ ผมสตาร์ทให้เลยนะครับ เห็นไหมครับ สตาร์ทติดยากครับ ผมเอามืออุดตัวนี้ครับ น้ำมันมาแล้วครับ เดินเบาไม่อยู่ครับ จูนอากาศ กับน้ำมันจูนแล้วจูนอีกครับไม่ลงตัวครับ เดี๋ยวเราจะมาดูสาเหตุว่ามันเป็นที่อะไรนะครับ ครับเพื่อนๆผมเจออีกสาเหตุหนึ่งแล้วครับที่อาการรถ สตาร์ทติดยากแล้วก็เดินเบาไม่เรียบนะครับ เดินเบาไม่เรียบเลยเดินเบาดับครับ อีกสาเหตุหนึ่งที่ผมมาเจอครับผมเจอสองสาเหตุเลยครับสองเด้งเลย อันดับแรก วาล์วไอดีครับเพื่อนๆวาล์วไอดีมันซุดนะครับ แล้วซึมด้วยเดี๋ยวผมเอา น้ำ เทใส่ตรงนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับ เราเทน้ำเข้าไปครับ เพื่อนๆดูนะครับ ตรงวาล์วไอดีนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่า มันจะมีน้ำซึมอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย เพื่อนเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยนี่ครับนี่ครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า
เห็นเห็น
นี่ครับน้ำซึมมาแล้วเห็นไหมครับ บ่าวาล์วซุดยังไม่พอครับรั่วครับนี่ครับย้อยมาเลยครับ เยิ้มเลยครับ นี่ครับวาล์วไอดีซุดไม่พอแล้วก็รั่วด้วยครับ นี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่ว่าเครื่องเดินเดินเบาไม่เรียบครับ เดินเบาไม่ไม่ได้แล้วเดินเบาเครื่องดับครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับวาล์ว บ่าวาล์วซุดไม่พอรั่วด้วยนะครับ ทีนี้มา วาล์วไอเสียนะครับ เอาน้ำหมดสักครู่นะครับเพื่อนๆ มาแล้วมาแล้ว ครับทีนี้มาไอเสียนะครับนี่ครับ วาล์วไอเสีย ก็เพื่อนๆก็เทน้ำลงไปครับวิธีดู วาล์วรั่วไม่รั่วนะครับ ถ้าเทน้ำลงไปแล้วก็ดูครับ วาล์วไอเสียโอเคครับ บ่าวาล์วไม่ซุดครับ ปกติครับไม่มีซึมครับวาล์วไอเสีย โอเคครับ เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งที่ผมเจอนะครับ แหวนลูกสูบครับ แหวนลูกสูบมัน เพื่อนๆดูครับผมใส่เข้าไปใน ปลอกเสื้อสูบนะครับ ผมใช้ feeler gauge วัดแล้วมันเกิน ศูนย์จุด ศูนย์จุดห้าศูนย์ มิลลิเมตร นะครับตัวนี้ครับ จริงๆไม่ควรเกินตัวนี้นะครับ ศูนย์จุดห้าศูนย์ มิลลิเมตร ครับใช้ feeler gauge แต่ตัวนี้นี่ห่างมากเลยเห็นไหมเพื่อนโอ้สบายเลยครับอย่างนี้ ต้องเปลี่ยนแหวนลูกสูบครับแหวนลูกสูบตัวนี้ หมดสภาพแล้วนะครับใช้การไม่ได้แล้วนี่ก็เป็นเป็นสาเหตุหนึ่งครับที่ทำให้รถเดินเบาไม่เรียบ หรือว่า สตาร์ทติดยากด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวยังไงเพื่อนๆมาดูอีกทีตอนผมประกอบประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ ครับเพื่อนๆหลังจากที่ผมประกอบเสร็จแล้วนะครับเรียบร้อยคันนี้นะครับนี่ประกอบเสร็จแล้ว ครับผมก็เพื่อนๆก็ดูสภาพแล้วกันครับ อันนี้สายแบตเตอรี่นะครับโอ้โห ดูแล้วไม่น่า ไม่น่าจะสตาร์ทติดนะครับ โอเคครับหลังจากผมเช็คอาการเรียบร้อยหมดแล้วก็เพื่อนๆมาฟังเลยครับว่าเป็นไงครับ สวิตช์กุญแจนะครับ ผมจะสตาร์ทโดยที่ว่าไม่ต้องบิดคันเร่งนะครับดูครับ เห็นไหมครับทีเดียวติดเลยครับ เดี๋ยวผมเร่งคันเร่งให้ดูนะครับ เร่งติดมือดีนะครับ ส่วนท่อนี้ผมไม่รับรู้นะครับน้องๆก็หามาใส่กันเองครับผมผมไม่รับรู้ครับ
กูไม่รู้
แต่ว่าตอนนี้สตาร์ท เดินเบาเรียบครับ เร่งบิดติดมือนะครับ ครับถือว่าผ่านนะครับ ก็ยังไงเพื่อนๆก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ช่องแดงเมืองฉอดนะครับฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับผม